สวัสดีค่ะ ตอนนี้ไอมาถึงชลบุรีแล้วนะคะ รอไปจับเบอร์กับเพื่อนๆ สส ไม่ใช่ ว่าที่ผู้สมัครสสชลบุรี สิบ คน สิบ เขต วันนี้มาเช็คอินค่ะ นี่ วันนี้มาเช็คอินนะคะ เออ เป็นแลนด์มาร์คของเขาบอกว่าเป็นแลนด์มาร์คของชลบุรี สวัสดีนะคะ ท่านรองนายกแล้วก็ท่านนายกรัฐมนตรี พรุ่งนี้อาจจะได้มีโอกาสเจอกันนะคะ เพราะว่ารอบนี้เนี่ยพี่เฮงก็คือลงเป็นสสแบบเขตเนาะ ลงเขตหนึ่งก็เดี๋ยวไปจับเบอร์ก็อาจจะได้เจอกัน เอ๊ะ ได้ข่าวมาว่าจะมีการระดมพล จะมีการระดมพลนะคะ ให้คนเนี่ยมาขับไล่ มาขับไล่ดิฉันก็ กลัว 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 ตอนนี้คือเพจ เพจในชลบุรีก็คือแบบว่าลง ลงแบบว่าระดมพลให้มาขับไล่รักชนก กลัวพี่อย่าทำหนูเลย หนูกลัวแล้วจริงๆ กลัว อย่าทำ อย่าทำหนูเลย แค่มาช่วยเพื่อนจับเบอร์เฉยๆ กลัวแล้ว สวัสดีค่ะ ตอนนี้ไอมาถึงชลบุรีแล้วนะคะ รอไปจับเบอร์กับเพื่อนๆ สส ไม่ใช่ ว่าที่ผู้สมัครสสชลบุรี สิบ คน สิบ เขต วันนี้มาเช็คอินค่ะ นี่ วันนี้มาเช็คอินนะคะ เออ เป็นแลนด์มาร์คของเขาบอกว่าเป็นแลนด์มาร์คของชลบุรี สวัสดีนะคะ ท่านรองนายกแล้วก็ท่านนายกรัฐมนตรี พรุ่งนี้อาจจะได้มีโอกาสเจอกันนะคะ เพราะว่ารอบนี้เนี่ยพี่เฮงก็คือลงเป็นสสแบบเขตเนาะ ลงเขตหนึ่งก็เดี๋ยวไปจับเบอร์ก็อาจจะได้เจอกัน เอ๊ะ ได้ข่าวมาว่าจะมีการระดมพล จะมีการระดมพลนะคะ ให้คนเนี่ยมาขับไล่ มาขับไล่ดิฉันก็ กลัว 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 ตอนนี้คือเพจ เพจในชลบุรีก็คือแบบว่าลง ลงแบบว่าระดมพลให้มาขับไล่รักชนก กลัวพี่อย่าทำหนูเลย หนูกลัวแล้วจริงๆ กลัว อย่าทำ อย่าทำหนูเลย แค่มาช่วยเพื่อนจับเบอร์เฉยๆ กลัวแล้ว สวัสดีค่ะ ตอนนี้ไอมาถึงชลบุรีแล้วนะคะ รอไปจับเบอร์กับเพื่อนๆ สส ไม่ใช่ ว่าที่ผู้สมัครสสชลบุรี สิบ คน สิบ เขต วันนี้มาเช็คอินค่ะ นี่ วันนี้มาเช็คอินนะคะ เออ เป็นแลนด์มาร์คของเขาบอกว่าเป็นแลนด์มาร์คของชลบุรี สวัสดีนะคะ ท่านรองนายกแล้วก็ท่านนายกรัฐมนตรี พรุ่งนี้อาจจะได้มีโอกาสเจอกันนะคะ เพราะว่ารอบนี้เนี่ยพี่เฮงก็คือลงเป็นสสแบบเขตเนาะ ลงเขตหนึ่งก็เดี๋ยวไปจับเบอร์ก็อาจจะได้เจอกัน เอ๊ะ ได้ข่าวมาว่าจะมีการระดมพล จะมีการระดมพลนะคะ ให้คนเนี่ยมาขับไล่ มาขับไล่ดิฉันก็ กลัว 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 ตอนนี้คือเพจเพจในชลบุรีก็คือแบบว่าลงลงแบบว่าระดมพลให้มาขับไล่รักชนก กลัวพี่อย่าทำหนูเลย หนูกลัวแล้วจริงๆ กลัว อย่าทำอย่าทำหนูเลย แค่มาช่วยเพื่อนจับเบอร์เฉยๆ กลัวแล้ว